สวีดัสสวัสดีครับผม มื้อนี้พับกบโอ้ <laughs> พบกับแอดมินสัวข้าวครับผมส่องยายหวีคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็ที่บ่าวเบียร์เขาไลฟ์สดไปเนาะครับก็มีหยังสิมาเว้าแหน่จักหน่อยครับ ที่บ่าวเบียร์ไลฟ์สดไปก็มี เอฟ ซี หลายคนครับ คอมเมนต์ครับคอมเมนต์เป็นห่วงบ่าวเบียร์หลายครับ เนื่องจากน้องชายสุดที่รักเราสิมาหาครับหมาน้อยลอยลีลานั่นล่ะ พกพาของมีกระสุนมานำครับผม เอฟ ซี หลายคนก็คอมเมนต์ครับเป็นห่วงหลายครับบ่อยากให้เปิดบ้านตอนครับ ครับผมบ่อยากให้ครับเข้าบ้านครับผม เป็นห่วงครับ เอฟ ซี เป็นห่วงหลายหลายครับผมบ่าวเบียร์ เอฟ ซี บางคนก็อยากให้บ่าวเบียร์ไปแจ้งความครับผมก็หมาน้อยลอยลีลาเนาะก็ยังจังใดก็ใจเย็นๆครับผมบ่าวเบียร์เขาก็บ่ได้ยุ่งอิหยังกับเจ้าแล้ว เจ้าก็ก็ควรสิหยุดเนาะครับบ่ควรสิไปยุ่งกับเขาครับผมทำดีได้ดีครับผมฝากไว้ให้คิดครับผมคิดหลายๆครับผม จังใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเบียร์คือเก่าครับผมเฮ็ดดีต่อไปครับ สู้ต่อไปครับบ่ต้องย้านครับผมสู้ๆครับผมสู้ๆคนเฮาอ่ะต้องสู้ทำดีได้ดีครับผม ฝากไว้ให้คิดเด้อหมาน้อยลีลอยลีลาใจเย็นๆครับผม <laughs> บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายใจเย็นๆนะวัยรุ่น ใจเย็นๆพี่เห็นบ่เย็นคือหน้าฝนเนี่ยเห็นบ่ฝนมันตก เย็นเย็น